ฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชัน 2 นะครับ โซนกรุงเทพและภาคกลางนาที ยี่สิบเอ็ด ครับ มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ในชุดสีชมพูนะครับ อันดับที่ สิบสอง เปิดบ้านสนามภายในมหาวิทยาลัยนะครับ พบกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพอันดับ สิบเอ็ด นาทีที่ สิบสาม เท่านั้นนะครับ สิทธิเดช สิทธิทองพังประตูให้เจ้าถิ่นขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกครับ ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบสี่ นะครับ เจ้าถิ่นต้องเสียเปรียบเรื่องตัวผู้เล่นนะครับ หลังจากที่ภานุพงษ์คำวังโดนใบเหลืองแดงครับ จากจังหวะปั๊มบอลกับผู้เล่นทีมเยือนนะครับ แต่ว่านาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับ สิทธิเดชนะครับ สิทธิทองทะลุไปทางกลับซ้าย แล้วก็เปิดให้รัฐวุฒินิวรนุสิทธิ์นะครับ กัปตันทีมชาร์จจ่อๆครับ เจ้าบ้านนำห่าง สองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก่อนเวลา สอง นาทีนะครับ วิชาแมมขุนทศครับ ผู้เล่นทีมเยือน โดนใบแดงนะครับ จากการสกัดรุนแรงใส่เอกนรงค์หนูบรรจงครับ จบเกมครับ มหาวิทยาลัยรังสิตเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สองประตูต่อศูนย์ เก็บ สาม คะแนนนะครับ เตะ ยี่สิบเอ็ด นัด มีเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน แต่ยังอยู่อันดับ สิบสอง ตามเดิมนะครับ ส่วนมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพมี ยี่สิบสี่ คะแนนเท่ากันนะครับ แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับ รั้งอันดับ สิบเอ็ด